เจ็บอะไรใช่ไหมพี่โหน่ง
มันจะ
ทำอะไรกับพี่โหน่งกับทำอะไรกับเกรซก็ได้ครับ
เกรซเลยเหรอ
พี่โหน่งจะทำอะไรกับเกรซ
ไม่กล้า
อะไรนะ
จะทำอะไรกับเกรซ
ผมไม่กล้าทำคนสวยหรอกครับ
ครับทำพี่โหน่งหัวหน้าทีม
ทำคุณโหน่งดีกว่าเพราะคุณโหน่งไม่เจ็บอะไรหรอกเพราะคุณโหน่งเจ็บปวดมาทั้งชีวิต ทุกวันนี้ก็ยังเจ็บปวดอยู่ต่อเนื่อง
โอเค
ได้เลยครับผมให้เวลาพวกคุณ1 นาที
ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรแล้ว
โอ้โหเอาละตอบคำถามยังไงล่ะคราวนี้
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
พูดได้ไหม
โอ้ยเอาละ
ให้พูดหน่อยนะ
ที่นี่โอ้โห
โหด
พูดให้พูด
ไม่พูดดีกว่า
ให้พูด
ผมบอกแล้วว่าคลาสสิก
หมดเลย
โอ้อย่างโหดเลยอ่ะ
ที่หนีบค้างไว้เลยหนีบค้างไว้ได้เลย
นี่ตาไม่ตกแน่นอนอันนี้ตาไม่ตกเลย
ไปพบแพทย์แล้ว
ตาไม่ตก
ไปแล้วหนังตาจะได้ไม่ตก
โอ้โหเทคโนโลยีเกาหลี
โอ้ยเท่ง มันหนีบแล้วมันกดเหล็กด้วยไง แล้วคุณเท่งคุณอย่างนี้สิครับ
เดี๋ยว
นี่แค่ไม้หนีบนี่แค่ไม้หนีบ
คุณมัมผมพูดอะไรนิดนึงนะ
เชิญ
โอ้ยโอ้ย
นี่ผมบอกคุณว่าชาตินี้พี่ก็หน้าตาอย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้ว
ทำกรรม
ยังทำร้ายได้อีก1 นาทีเวลาของคุณ
เหรออีกเหรอ
เวลาโอ้โหอย่าดีตาตาบอดนะ
ผมบอดนะครับคุณ
ไม่บอดหรอกแม้บอกก็ไม่เป็นไรก็ขอโทษแค่นั้นเอง
เรายังเหลือหลายเกม
เอ้ยอะไร
ใส่แก้มก็พอ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยถ้าตาบอดไปยังทำไงเนี่ย
ไม่โกรธตัดหูไม่ได้ตัดหูไม่ได้
อันนั้นดูโกรธ
โอ้โหไม่ค่อยชอบฟัง
วันนี้แค่รอบแรกเอ้ามีเวลาลงโทษอยู่จะลงโทษอะไรอีกไหม
พอ
พอแล้วแค่นี้
หนึ่งเหรอการลงโทษอ่ะ
ถือว่าพอหอมปากหอมคอ
พอเถอะพอเถอะ
เดี๋ยวก่อนแล้วคู่ผมไม่โดนอะไรเลย
อย่าเลยอย่าเลย
รอบหน้าต้องตอบถูกจะได้เอาคืน
ดีมาก
โอเค
รอบหน้าจะต้องถูก
โอ้ต้องถูกอะต้องถูกอะ
ก็ต้องโดน
โอเคกลับไปประจำที่กันได้เลย นี่แค่รอบแรกเท่านั้นนะครับเราสามารถเล่นเกมชิงรางวัลกันแบบนี้ได้อีกนะครับเงินรางวัล 100,000 บาทจะเป็นของใครนะครับรอบหน้าคืน1 ทุ่มครับติดตามกันให้ดีครับ
และตอนนี้นะคะมาถึงช่วง Shopee แบรนด์ free gift ค่ะแบรนด์ดีๆแจกฟรีตอนนี้เลยนะคะแจกโค้ดส่วนลด10แจกโค้ดส่วนลด 100% ค่ะวิธีการร่วมสนุกนะคะก็ง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วก็กดไปที่แท็บ Exclusive Deal ค่ะที่อยู่บนด้านบนของหน้าแรกนะคะแล้วก็เลือกสินค้าแบรนด์ free gift ที่คุณต้องการกดรับโค้ดส่วนลด 100% นำโค้ดนี้นะคะไปใช้ซื้อสินค้าที่ร่วมรายการได้ทันทีค่ะจนกว่าสินค้าและโค้ดจะหมด
และสินค้ามีอะไรบ้างครับ
ในรอบนี้นะคะได้แก่ I am Proactive Health ค่ะแม่และลูกสุนัขจากราคา 89 บาทใช้โค้ดลดนะคะเหลือ 0 บาทค่ะและชิ้นถัดไปนะคะ I am Proactive Health สุนัขโตพันธุ์เล็กค่ะจากราคา 89 บาทนะคะใช้โค้ดลดเหลือ 0 บาทเรียกได้ว่าฟรี
ฟรี
กัน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับรีบโหลดนะครับแอป Shopee แล้วก็กดรับส่วนลดนะครับและใช้ได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ย้ำแล้วว่าจนกว่าสินค้าที่ร่วมรายการหรือว่าโค้ดจะหมดนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงพิเศษค่ะทายชื่อโค้ดชิงโค้ดลับค่ะแจกโค้ดส่วนลดนะคะ มูลค่า 1,000 บาทค่ะ ก่อนที่จะบอกใบในรอบนี้นะคะ ขอเฉลยในรอบถัดไป
ยินดี
รอบที่แล้วรอบที่แล้วค่ะ
ได้เลยที่เราเล่นกันไปแล้วนะ
ที่เราบอกว่าหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
มันคืออะไรนี่คือคำใบ้เนี่ย
นี่คือคำใบ้ค่ะ แล้วก็มี 6 อักษร
เออ
ตอบกันได้หรือเปล่านั่นก็คือ orange นั่นเอง
นี่ครับ อ๋อ หยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นส้มหยุดไง
ได้โค้ดส่วนลดนะคะ เพิ่ม 1,000 บาทไปนะคะสำหรับรอบที่แล้วค่ะ และสำหรับรอบนี้นะคะ ง่ายหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกที
ค่ะ และสำหรับคำใบ้ในรอบนี้นะคะ นั่นก็คือตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด
โอ้
มีทั้งหมด
8ตัว
8 อักษรด้วยกัน
เออ